สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ สิบถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ภาพรวมนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการได้รับโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทางที่ดี หรือมีความมั่นคงลงตัวมากขึ้น บางรายเกี่ยวกับการเฝ้ารอนะคะ การรอคอยบางสิ่งบางเรื่องนะคะ โดยเฉพาะข่าวสารหรือข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นได้ เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับ เอ่อ ใครที่เป็นเจ้านายนะคะ ถ้ามีลูกน้องบริวารก็อาจจะต้องจ้ำจี้จ้ำไชนิดนึง หรือว่าพยายาม เอ่อ กระตุ้นนะคะ เพราะว่าอาจจะเจอคนที่เอาเปรียบเรานะคะ อาจจะเราต้องจ่ายเงินไปแต่เขาทำงานไม่เต็มที่นะคะ หรือมีการแบบฉลาดแกมโกงนะคะ อะไรแบบนี้ก็ต้องดูให้ดีสำหรับท่านที่เป็นผู้นำหรือว่าผู้ปกครองนะคะ ส่วนภาพรวมนะคะ ช่วงนี้ก็เหมาะกับการเรียนรู้นะคะ ชาวมีนก็มีการวางแผนเก่ง มีความรับผิดชอบในตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างมากขึ้น มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ตั้งใจจริงจัง รู้จักพลิกแพลงนะคะ ก็จะแก้ปัญหาได้อย่างดี ภาพรวมนะคะ ใครที่มีบุตรบริวารหรือคนในครอบครัวต่างๆ มาช่วยเหลือเรื่องเรื่องของการงานนะคะ รวมทั้งใช้สติปัญญา การวางแผนจัดแจงของชาวมีน ก็จะทำให้งานจบหรือว่าสำเร็จได้ เรื่องของการเงินนะคะ มีการเริ่มต้นวางแผนเหมาะกับการเก็บออม เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ รู้จักใช้จ่ายมากขึ้น เรื่องของสุขภาพนะคะ มีพลังมากนะคะ ช่วงนี้สุขภาพแข็งแรง ที่ป่วยก็จะฟื้นนะคะ มีพบยาดีรักษา ช่วงนี้ถือว่าแข็งแรงดีนะคะ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องทัศนคติหรือความคิดเห็นนะคะ ที่จะดึงดูดให้มาเป็นคู่กันได้นะคะ ส่วนใครที่ลองคุยคุยจีบจีบแล้ว เอ่อ มีความคิดที่ไม่ลงตัวนะคะ ก็ยังต้องศึกษาดูใจกันต่อนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้มีเหตุมีผลนะคะ ช่วยเหลือกันเต็มที่ บางคู่เกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวาร หรือว่าความรับผิดชอบในครอบครัว ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเงินหรือของขวัญของฝากพิเศษเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ